นี่นะครับก็คือจะเป็นร้านคาเฟ่ปาฎีของจังหวัดระยองนี่ก็คือจะเป็นร้านปาฎี in the Wild จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งสไตล์วันคริสต์มาสเลยเพราะว่าต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ก็มากันได้ร้านนี้ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็ประทับใจมากด้วยส่วนในเรื่องของเมนูอาหารก็คือน่ากินสุดๆไปเลยและอันนี้ก็คือจะเป็นขนมเค้กก็คือน่ากินมากเช่นกันและอันนี้ก็คือจะเป็นเมนูน้ำก็น่ากินด้วย Win solo trip ซีซั่น4โย่สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win solo trip ในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพาไปกินและสถานที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปกินก็คือจะเป็นบริเวณของร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งของจังหวัดระยองโดยสถานที่ตั้งของร้านคาเฟ่แห่งนี้ก็คือจะตั้งอยู่บริเวณของตำบลแกลงจังหวัดระยองก็คือจะใกล้ๆกับบ้านเพเลยโดยสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือจะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับแล้วก็ธรรมชาติที่แบบว่าสวยงามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคาเฟ่แห่งนี้ก็คือจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณภูเขาเลยใกล้ๆกับวัดด้วยเอาเป็นว่าร้านกาแฟแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจหรือจะมีอะไรน่ากินบ้างก็ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยนะครับไปดูกัน ในขณะนี้ผมก็ได้มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือร้านคาเฟ่ปาฎี in the Wild โดยร้านแห่งนี้ก็คือจะตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยอยู่บริเวณใกล้ๆกับภูเขาเลยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ในช่วงเดือนธันวาคมก็คือร้านแห่งนี้จะมีการจัดงานเทศกาลวันคริสต์มาสก็คือจะตกแต่งร้านด้วยธีมวันคริสต์มาสเลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ก็สามารถมาได้เลยนะครับดูสิต้นคริสต์มาสนั้นแบบว่าสวยงามมากๆเลยนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลย เอาละครับมากันที่อีกโซนหนึ่งซึ่งโซนนี้ถือได้ว่าเป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตอยู่เหมือนกันของร้านปาฎีระยองโดยโซนตรงนี้ก็คือจะประกอบไปด้วยบ้านหลังเล็กหลายๆหลังนะครับซึ่งเป็นบ้านสังกะสีแล้วก็มีโบสีแดงรวมถึงมีเก้าอี้ด้วยก็คือจะเป็นมุมถ่ายรูปที่แบบว่าสวยงามเป็นสไตล์ของร้านปาฎีสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปในบริเวณตรงนี้ก็สามารถมาได้เลยนะครับโดยในบริเวณตรงนี้ก็คือด้านในของบ้านสังกะสีก็คือจะประกอบไปด้วยต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับวอลเปเปอร์ของซานตาคลอสก็คือจะมีในช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นนะครับช่วงปีใหม่ช่วงวันคริสต์มาสก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็มีเปียโนด้วย เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมก็จะถ่ายทำบรรยากาศโดยรวมบริเวณโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถรับชมรับฟังตามอัธยาศัยก็ได้เลยก็คือจะเป็นตามนี้เลยครับ มีโซนที่เป็นดงข้าวโพดด้วยนะครับสวยงามมากเหมาะแก่การถ่ายรูปมากเลย เอาละครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูโซนธรรมชาติของร้านปาฎีระยองกันว่าโซนธรรมชาติมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็คือมีต้นไผ่แล้วก็อันนี้ก็คือจะมีน้องกวางเรนเดียร์ที่ทำจากไม้ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของลำธารนะครับผมนี่ก็คือจะมีท่อที่ทำจากไม้ด้วยก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในลึกเข้ามาอีกก็คือจะเป็นในส่วนของโซนสวนก็คือจะมีดอกไม้แล้วก็มีบ่อน้ำด้วยก็คือจะเป็นตามอย่างที่เห็นเลยในบริเวณใกล้เคียงนี้เองก็คือจะมีที่ให้นั่งชมวิวธรรมชาติด้วยแล้วก็มีต้นคริสต์มาสต้นเล็กด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นต้นคริสต์มาสที่สวยงามอยู่เหมือนกัน ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่ทางร้านปลูกต้นไม้เอาไว้ และอันนี้ก็คือจะเป็นป่าไผ่นะครับจะเห็นได้ว่ามีต้นไผ่เพียบเลยนะครับหลายต้นมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริเวณข้างเคียงก็คือจะมีต้นไม้พืชนานาพันธุ์นานาชนิดเลย แล้วก็ด้านในป่าแห่งนี้ก็คือจะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เอาไว้สำหรับนั่งด้วยสำหรับใครที่อยากจะมากินข้าวอยากจะมากินกาแฟในป่าก็มากันได้แล้วก็ในบริเวณลำธารนี้เองก็คือจะมีโต๊ะมีเก้าอี้ด้วยแถมยังมีเรือเอาไว้สำหรับพายได้ด้วยนะครับเอาไว้ถ่ายรูปก็ได้ก็คือจะเป็นตามนี้เลยส่วนนี้ก็คือจะเป็นน้ำในลำธาร น้ำในลำธารก็คือจะไหลมาจากภูเขาไหลมาจากเนินน้ำตกอย่างนี้เลยนะครับ เอาละครับมาดูกันที่ตัวอาคารของร้านปาฎีกันตัวอาคารหลังใหญ่นะครับของร้านปาฎีก็คือจะเป็นตัวอาคารที่ทำมาจากสังกะสีแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นสังกะสีที่แบบว่าทำออกมาแล้วสวยงามน่าถ่ายรูปมากก็คือจะเป็นห้องแบบนี้เลยสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ก็มาได้นะครับนี่ก็คือจะเป็นป้ายร้าน Padee in the Wild แล้วก็มีน้องหมาของทางร้านด้วยนะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยมีเฝ้าหน้าประตูด้วยน่ารักมาก ในตอนนี้ผมก็ได้อยู่ด้านในของภายในอาคารร้านปาฎีระยองไปที่เรียบร้อยแล้วภายในอาคารนะครับก็คือจะเป็นห้องแอร์เย็นฉ่ำมากเลยเต็มไปด้วยแอร์ที่แบบว่าเย็นอากาศดีอากาศเย็นสบายเลยแล้วก็ในบริเวณนี้เองก็คือจะมีของขายด้วยก็คือจะเป็นของที่ระลึกจากทางร้านปาฎีระยองจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายเลยมีสินค้าเพียบเลยใครที่อยากจะมาซื้อสินค้าต่างๆเช่นพวกคุกกี้ขนมลูกอมต่างๆก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับดูสิมีอมยิ้มมีลูกกวาดด้วยก็คือจะเป็นตามนี้เลยอย่างที่เห็นเลย นี่ก็คือจะเป็นของชำร่วยนะครับเป็นของที่ระลึกของร้านปาฎีระยอง นี่ก็คือจะมีหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วยใครที่อยากจะมาถ่ายในบริเวณตรงนี้ก็มาถ่ายได้นะครับนี่ก็คือจะเป็นตามอย่างที่เห็นเลยสำหรับบริเวณใกล้กับเคาน์เตอร์ แล้วเท่านั้นยังไม่พอยังมี chandelier ที่แบบว่าสวยงามด้วยใครที่อยากจะมาถ่าย chandelier สีเหลืองทองก็มาถ่ายได้ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของโซนริมหน้าต่างโดยในโซนนี้เองก็คือจะเป็นบริเวณโซนที่แบบว่าสามารถเห็นวิวได้นอกร้านได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณโต๊ะนั่งสำหรับใครที่ต้องการจะมาในบริเวณตรงนี้ก็สามารถมานั่งชิลตากแอร์เย็นๆในคาเฟ่แห่งนี้ได้เลยนะครับรับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆ มาดูเมนูอาหารของทางร้านปาฎีกันได้เลยเมนูจานที่1นะครับก็คือจะเป็นเมนูข้าวไข่ข้นปูอัดโดยเมนูนี้นะครับก็คือจะได้ข้าวนุ่มๆแล้วก็ปกด้วยไข่ข้นปูอัดที่แบบว่ารสชาติดีแล้วก็มีสลัดผักเป็นเครื่องเคียงแล้วก็มีน้ำปลาพริกกับมายองเนส เมนูอย่างที่2นะครับก็คือจะเป็นเมนูแรปที่เป็นแบบว่าสลัดโรลแซลมอนก็คือจะมีเนื้อปลาแซลมอนแล้วก็มีสลัดผักด้านในห่อด้วยแผ่นแป้งที่แบบว่าน่าอร่อยมากเลยเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเมนูหนึ่งเลยก็ว่าได้แล้วก็มีไข่ดาวด้วยอร่อยมากๆและอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำมายองเนส เมนูอย่างที่3ก็คือจะเป็นกุ้งเทมปุระทอดอันนี้ก็คือจะเป็นกุ้งที่แบบว่าทอดออกมาร้อนๆเลยเป็นกุ้งชุบแป้งทอดสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็มาซื้อได้ผมลองแล้วอร่อยมากชอบมากเลยนี่ดูสิครับน่ากินมากๆเลยทอดออกมาแบบว่าร้อนๆเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มบ๊วยด้วย มาดูกันที่เมนูอย่างที่4กันเลยอันนี้ก็คือจะเป็นเมนูซี่โครงหมูเมนูนี้นะครับก็คือจะมีความหลากหลายมากเลยนะครับในถาดนี้มีทั้งเครื่องเคียงที่เป็นสลัดผักแครอทบีทรูทแล้วก็มีทั้งฟักทองแล้วก็มีแก้วมังกรแอปเปิลด้วยรวมถึงมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับผมนี่ก็คือจะเป็นเฟรนช์ฟรายที่ทอดออกมาร้อนๆเลยมากันที่พระเอกของเมนูนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นซี่โครงหมูหมักซอสแบบนี้เลยรสชาติที่แบบว่าดีมากๆเลยอร่อยมากมีมะเขือเทศกับพริกไทยด้วยนี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเลยใครที่อยากจะมาซื้อก็มาซื้อได้แล้วก็มีซอสด้วยนะครับ2แบบเลย มากันที่เมนูของหวานกันบ้างอันนี้ก็คือจะเป็นซาโมซ่ากล้วยก็คือจะเป็นซาโมซ่าไส้กล้วยเนี่ยนะครับทอดร้อนๆเลยแล้วก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตนี่ออกมาแบบว่าน่ากินมากๆเลยมีดอกไม้ตกแต่งด้วยสำหรับใครที่อยากจะมากินมาซื้อก็มากินได้อร่อยมากผมชอบมากเลยเมนูอย่างที่2นะครับสำหรับของหวานก็คือจะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าเค้ก red velvet โดยเมนูนี้ก็คือจะเป็นเค้กทับทิมนี่แหละครับแล้วก็เป็นเค้กสีแดงสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อก็สามารถมาซื้อได้เลยผมลองแล้วอร่อยมาก มาต่อกันด้วยเมนูของหวานจานที่3นั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าเค้กส้มเมนูนี้นะครับก็คือจะเป็นเค้กที่แบบว่ามีรสชาติเปรี้ยวอมหวานรสชาติก็คือค่อนข้างดีเลยผมชอบมากแล้วก็มีผลไม้แถมมาด้วยก็คือส้ม มาต่อกันด้วยเมนูน้ำกันได้เลยนะครับเมนูน้ำแก้วที่1ก็คือจะเป็นเมนูนมวานิลาโดยเมนูนี้นะครับก็คือจะเป็นนมวานิลารสชาติก็หวานน้อยเลยนะครับเพราะว่าผมสั่งแต่หวานน้อยแล้วก็มีกลิ่นวานิลาด้วยมาต่อกันด้วยเมนูแก้วที่2ก็คือจะเป็นน้ำกุหลาบเมนูนี้นะครับก็คือจะรสชาติก็หวานน้อยด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าผมได้สั่งแบบหวานน้อยแล้วก็มีดอกไม้โปะมาด้วยดูสิน่ากินมากๆเลยเป็นเมนูที่ผมชอบมาก แล้วก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูมุมถ่ายรูปของร้านปาฎีin the Wild จังหวัดระยองกันนะครับว่าร้านปาฎีในปีนี้มีธีมคริสต์มาสเป็นอย่างไรบ้างก็ขอให้ท่านผู้ชมได้เชิญรับชมรับฟังตามอัธยาศัยก็ได้เลยนี่นะครับก็คือจะเป็นมุมถ่ายรูปก็คือจะมีรอบด้านรอบร้านเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นตามนี้เลยเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศโดยรวมบริเวณโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
Night. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
ดูคลิปก็จบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง YouTube Win Solo Trip ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยล่ะ เวลาผมลงคลิปใหม่บน YouTube ก็คือจะ ได้รับชมเป็นคนแรกในทันทีเลยนะครับอ้อแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าลืมกดถูกใจที่แฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะพิมพ์คำว่า Win Solo Trip เป็นภาษาอังกฤษในแอป Facebook หรือในเว็บไซต์ Facebook ก็ได้คุณผู้ชมก็คือจะเจอแฟนเพจของผมเลยทันทีสามารถทักแชทมาติดต่องานได้เลยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมไปเที่ยวไปกินที่ร้านปาฎีระยองด้วยล่ะรับรองคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆผมเองยังชอบเลยตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม